ไลฟ์ทีวีร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สดทันทีที่มีข่าว เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง
ทางการเมืองค่ะวันนี้จะพาไปพูดคุยนะคะท่าทีความเคลื่อนไหวของนะคะพรรคพลังชาติไทยกันวันนี้พูดคุยกับท่านพลตรีทรงกฎทิพย์รัตน์ค่ะหัวหน้าพรรคพลังชาติไทย
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านพลตรีทรงกฎคะ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะท่านทรงกรดคะตอนนี้เนี่ยนะคะท่าทีของทางพรรคนะคะสรุปได้หรือยังหลังจากผลออกมาแบบไม่เป็นทางการก็น่าจะพอทราบแล้วว่านะคะภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้คิดว่าจะไปอยู่ยังอาจับขั้วไหนอย่างไรบ้างคะท่านคะคุยกันหรือยังคะ
ครับ ครับครับ ครับคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ประชาชนรอคอยการเปลี่ยนเนี่ยมาห้าหกปีดูได้จากการใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ
อืมค่ะท่านค่ะ
มาจะมากเป็นประวัติการณ์ หากจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ย ความทุกข์ยากเดือดร้อนก็จะตกกับพี่น้องประชาชนและปัญหาบ้านเมืองก็ไม่จบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนและทุกพรรคการเมืองก็ต้องยอมรับพรรคที่ได้เสียงข้างมากที่เป็นเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงนะ
ค่ะ
ที่เห็นคะแนนที่ยังไม่เป็นการจากกกตคือพรรคพลังชาติพรรคพลังประชารัฐนะฮะครับ
อืม ค่ะ นะคะก็อืม
และมาจากการ การเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะท่าน
มีคะแนนเสียงของของประชาชนนะฮะ
อืม
ค่ะ
แปดจุดสี่ ล้านเสียงมากกว่าทุกพรรค
ค่ะ
ผมเองเนี่ยผมเห็นว่าสมควรเปิดโอกาสให้พรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลก่อน
อืม
ครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการต่อนะฮะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคิดว่าพลังประชารัฐก็ในมุมมองของท่านคือสมควรจะตั้งรัฐบาลส่วนทางพรรคเองนะคะก็มีเสียงของพรรคด้วยเหมือนกันคิดว่าก็น่าจะไปสนับสนุนในฝั่งของพลังประชารัฐด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
ครับ ครับคืออย่างนี้ครับผมเองเนี่ยถ้าถ้า ถ้าเพื่อไทยหรือพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลเนี่ยผมเข้าร่วมกันได้กับทุกทุกพรรคกันนะครับ
อืม
เพราะว่า ทุกพรรคเนี่ยไม่ว่าพรรคอื่นก็ตามนะครับสมควรเข้าร่วมอุดมการณ์เดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าทุกพรรคที่ ที่มีเป้าหมายนโยบายเนี่ยตรงกันหมดก็คือ มุ่งหวังให้ประชาชนกินอิ่มนอนหลับ
ค่ะ
ค่ะ
และบ้านเมืองสุขสบายสุขสงบนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของงูเห่าอะไรนั่นนะครับ
อืมอืมค่ะท่านค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ตอนนี้นี่มีพลังประชารัฐแบบทาบทามหรือว่าพูดคุยกันเป็นวงในบ้างหรือยังคะท่านทรงกรด
อ๋อคือมีมีทั้งสองฝ่ายครับมาทาบทามไปแล้วครับครับครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าตัวผมเองผมยังไม่ตัดสินใจ จนกว่าจะมีการประกาศเป็นทางการของกกตหลังวันที่เก้าครับ
อืมนะคะแบบมีเอ็นเอียงบ้างไหมคะท่านแบบว่าในใจคิดว่าน่าจะไปฝั่งฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอะค่ะท่าน
ค่ะ
ครับตอนนี้ผมเองเนี่ยคงจะไม่ได้เอ็นเอียงอะไรนะแต่ว่าผมพิจารณาตามเหตุผล
ค่ะ
ขอให้ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
อืม ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือรอประกาศอย่างเป็นทางการและพรรคฝั่งไหนจะตั้งรัฐบาลได้ก็พร้อมที่จะไปร่วมงานกับฝั่งนั้นใช่ไหมคะท่าน
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมนะคะ ในมุมมองของท่านเองตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าสองฝั่งเนี่ยเสียงไม่ได้ขาดออกจากกันมากนักเป็นห่วงเรื่องของเสถียรภาพในการจัดตั้งรัฐบาลในอนาคตไหมคะท่านทรงกรด
อ๋อไม่หรอกครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเสียงจะปิ่มกันทั้งสองพรรคนะครับแต่ว่าก็มีพรรค อาจจะมีทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่จะย้ายมาอยู่กับอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าผมเองเนี่ยผมไม่มองเรื่องของงูเห่าคำว่างูเห่าเนี่ยสมัยท่านสมัครสุนทรเวชเนี่ยหมายว่ารับ
อืมอืมค่ะ
รับพรรคอื่นๆมาอยู่ด้วยแล้วก็ภายหลังเนี่ยกลับตัวไปไปไปอยู่กับอีกอีกพรรคอื่นนะฮะ
ไปอีกฝั่งหนึ่งอืมค่ะท่าน
นั่นแบบนี้เขาเรียกงูเห่า
ค่ะท่าน
แต่ถ้าเกิดว่าพรรคต่างๆที่มาร่วมกับพรรคที่เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยเพื่อให้เสถียรภาพของรัฐบาลมั่นคงเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเดินต่อไปได้เนี่ย ผมเห็นว่าไม่ใช่เรื่องของงูเห่านะครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นอย่าใช้คำนี้เลยจะดีกว่าใช่ไหมคะท่านเพื่อความมั่นคงดีกว่าออนะคะเพราะฉะนั้นเองตรงนี้ก็คงต้องติดตามส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือฝั่งของกกตช่วงนี้นะคะรู้สึกว่างานจะเข้าไปหนักมากเลยทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในมุมมองของท่านอย่างล่าสุดเรื่องของการคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มองประเด็นสังคมกับการทำงานของกกตในห่วงนี้ยังไงบ้างคะท่าน
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับคือกกตเนี่ยก็เขาเรียกว่าขับรถใหม่นะ
ค่ะ
ก็หัดขับ
ค่ะ
แต่ว่า งานระดับชาตินี่มันเป็นงานที่เจ้าที่ของกกตเขาทำงานมีประสบการณ์อยู่แล้ว
ค่ะ
และอีกกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นมาครั้งใหม่ ทำให้เจ้าที่เนี่ยก็อาจจะไม่ชำนาญมากนักนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าการทำงานของคนเนี่ยก็จะต้องมีข้อผิดพลาดบกพร่องบ้างมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องตำหนิกกตทั้งหมดนะครับแต่ผมเชื่อว่ากกตคงจะทำงานได้ดีแล้วก็ในที่สุดเนี่ย
ค่ะ
การชี้แจงของกกตในเรื่องของการคำนวณสูตรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่ามันต้องไปเป็นหลักการของกฎหมายครับครับ
อืมค่ะนะคะซึ่งทางพรรคเองก็รอความชัดเจนได้ก็ไม่ได้กังวลหรือว่าเป็นห่วงอะไรใช่ไหมคะท่านเกี่ยวกับคะแนนเสียง
ค่ะ
ครับใช่ครับครับ
ค่ะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น
ครับแต่สิ่งที่ผมจะฝากพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือสิ่งสำคัญที่สุดของประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ หากจัดตั้งรัฐบาลได้เรียบร้อยหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ย
ค่ะ
เท่ากับว่าเป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลในในการเริ่มต้นที่จะเข้าสู่รัชกาลใหม่นะ
อืม ค่ะท่าน
ผมอยากให้บ้านเมืองสุขสงบแล้วก็ทุกคนในประเทศเนี่ยมีความปรองดอง สามัคคีกันนะครับ
อืมนะคะนั่นคืออีกสิ่งหนึ่งเป็นอีกมุมอีกหนึ่งมุมมองของท่านทรงกรดหลังจากนี้นะคะแต่ก็คิดว่ายังไงเราก็จะตั้งรัฐบาลกันได้อย่างแน่นอนแล้วก็ต้องมีเสถียรภาพแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะท่านคะ
ครับ ครับครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือผมเองผมเชื่อมั่นมาตลอดผมเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งนะว่า
นะคะอ่ะ ค่ะ
หลังเลือกหลังงานพระพระบรมราชาภิเษกแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็หลังเลือกตั้งแล้วบ้านเมืองสงบ
อืม
ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย มีจุดศูนย์รวมคือสถาบันกษัตริย์นะฮะ
ค่ะท่าน
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยยกย่องเชิดชูนะครับมาตลอดนะครับครับครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ติดตามท่าทีของทางพรรคต่อไปนะคะและเดี๋ยวหลังจาก
อืม ค่ะ
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลอาจจะร่วมพูดคุยกันเพิ่มเติมอีกกับท่านทรงกลดแต่ยังไงวันนี้ขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านทรงกลดเพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณค่ะวันนี้มาร่วมพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณ
สวัสดี
ครับขอบคุณอย่าง
มากค่ะท่านคะ
ค่ะ
สูงครับขอบคุณทางสถานีด้วยครับขอบคุณอย่างสูงครับและสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นในส่วนของท่าน
อืม พลตรีทรงกลดทิพย์รัตน์นะคะหัวหน้าพรรคพลังชาติไทยอ่ะ
หัวหน้า ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือนะคะท่าทีของทางพรรคค่ะพร้อมร่วมงานกับทางฝั่งที่จะตั้งรัฐบาลได้ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือเพื่อไทยแต่ว่าโดยมารยาทและก็เสียงของประชาชนควรให้พลังประชารัฐรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะนั่นก็คือนะคะมุมมองหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ใช่
ไลฟ์ทีวีร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สดทันทีที่มีข่าว เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง